นะมาดูกันที่เรื่องราวของมวยไทยนะครับซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้และช่วงหลังๆเนี่ยมวยไทยเป็นไวรัลเยอะนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ อืม
เริ่มที่จะมาเอาดีกันเยอะขึ้นนะ
โอ้
หลังๆมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่านักมวยไทยที่เป็นชาวต่างชาติที่มีชื่อเสียงก็มีไม่น้อยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับ
โอ้
นะมวยไทยซิวรางวัลใหญ่งานเทเลวิชัน 2024 นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับกีฬามวยไทยภายใต้การดำเนินการของสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ IFMA นะครับสร้างชื่อกระหึ่มอีกครั้งเมื่อรายการ Challenger Battleground รายการซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่อิงตามความเป็นจริงผงาดคว้ารางวัล Asian Television Award 2024 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 28 ในงานประกาศรางวัลที่ฮัวบินเธียเตอร์นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม
อืม
เมื่อวันศุกร์ที่ 12 มกราคมนะครับสำหรับ Asian Television Awards เป็นองค์กรที่มอบรางวัลแห่งความเป็นที่สุดในวงการโทรทัศน์และวงการบันเทิงในเอเชียดังนั้นการได้รับเสนอชื่อเพื่อชิงรางวัลเป็นเกียรติสำหรับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโปรดิวเซอร์นักแสดงและอื่นๆและการได้รับรางวัลนี้ถือเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยทีเดียว
อืม อืม
ซึ่งหนึ่งในรายการที่ได้รับเกียรติเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลได้แก่ Challenger Battleground และได้รับรางวัลสาขา Reality Show นะครับในการประกาศรางวัลนี้โดยมีสเตฟานฟ็อกนะครับเลขาธิการสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ
อืม อืม
IFMA ขึ้นรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้นะครับ Challenger Battleground ถือเป็นรายการโทรทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้นะครับไม่เพียงแต่สำหรับโปรดิวเซอร์ผู้ก่อตั้ง
อ่า
Imagine TV Group ที่ผลิตรายการทีวีมามากมายเช่น
อืม
Biggest Loser Apartment แล้วก็ In นะครับในปี 2007 เนี่ยยังได้ร่วมมือกับสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ
อืม
IFMA และสภามวยไทยโลกเพื่อผลิตรายการที่รับรางวัลอย่างเช่น Contender มวยไทย
อืม อืม
แล้วก็ Challenger มวยไทย Battleground อีกด้วยดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณประธานสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติเผยว่า IFMA เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของมวยไทยในช่วง 3 ทศวรรษที่ผ่านมาโดยได้มีการทำการโปรโมทและส่งเสริมความเป็นมวยไทยอย่างแท้จริงภายใต้ชื่อมวยไทยที่ได้รับการ
อืม
รับรองอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC โดย IFMA โปรโมทเฉพาะมวยไทยที่มีความเป็นมวยไทยอย่างแท้จริงเท่านั้นนะครับโดยไม่หมายถึงการต่อสู้ประเภทอื่นอาทิ MMA หรือมวยสากลเราสนับสนุนเฉพาะมวยไทยกีฬาประจำชาติของไทยเรานะครับที่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลอีกทั้งยังได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกมากมายนะครับเราได้สนับสนุนงบประมาณจำนวนมากเพื่อสนับสนุนให้แก่นักกีฬาและการ
อืม
คว้ารางวัลเอเชียนเทเลวิชัน 2024 เนี่ยนะครับในอุตสาหกรรมโทรทัศน์และภาพยนตร์เป็นการแสดงถึงความสำเร็จที่โดดเด่นอีกครั้งที่ IFMA ได้ทำให้แก่วงการมวยไทยในฐานะกีฬาประจำชาติขณะเดียวกันนะครับเราต้องขอบคุณ 152 ประเทศสมาชิกทั่วโลกที่ทำงานร่วมกันและ IFMA ยังจะมีข่าวดีให้กับประเทศไทยในเร็วๆนี้อีก
ค่ะ
ที่ผ่านมาใน IFMA สมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นทำงานใกล้ชิดกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
โดยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปถึงกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือ NSDF เนี่ยนะครับโดยดร.สุปราณีคุปตาสาผู้จัดการกองทุนที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีซึ่งทั้งกกท.และกองทุนมีส่วนช่วยขับเคลื่อนความสำเร็จของวงการมวยไทยสู่โอลิมปิกเกมนะครับสเตฟานฟ็อกซ์ซึ่งเป็นทั้งพิธีกรและที่ปรึกษารายการ
อืม
Challenger Battleground เนี่ยนะครับกล่าวว่าต้องขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นและสนับสนุนรายการนี้ขึ้นมากว่า 15 ปีตั้งแต่ปี 2007 เมื่อครั้งยอดแสนไกลแฟร์เทคเป็นแชมป์คนแรกไม่เพียงได้เข็มขัดแต่ยังได้เงินรางวัลอีก7 ล้านบาทนะครับขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่มีความน่าประทับใจในทุกๆด้านไม่มีใครเห็นถึงตอนที่นักกีฬา
อืม
ทำทุกอย่างทั้งวินัยการฝึกซ้อมความพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคมากมายในช่วงเวลาที่ท้าทายและเมื่อเวลามาถึงพวกเขาก็จะยืนขึ้นอย่างแข็งแกร่ง
อืม
นักกีฬาเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมวยไทยอย่างแท้จริงด้วยดังสโลแกนที่ว่าเคารพทุกคนและไม่กลัวใครนะครับที่แสดงถึงความเคารพอยู่เสมอแต่ในทุกช่วงเวลาก็ต้องเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่ชีวิตนำมาให้ผู้ชมได้เห็นทั้งหมดของความเป็นมวยไทยอย่างแท้จริงทั้งประเพณีไหว้ครูนะครับความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับปีมวยหรือปีพาทย์ชีวิตของนักมวยการอยู่การกินการฝึกซ้อม
อืม อืม อืม
และการอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกับคู่แข่งขันทำให้เห็นว่าการใช้ชีวิตร่วมกับคู่แข่งเคารพกันก็เป็นไปได้นะครับนี่คือความพิเศษที่ต้องการส่งต่อมวยไทยของรายการ Challenger Battleground โอ้โห
อ่าก็ได้รางวัลไปนะฮะก่อนหน้านี้เราก็มีเสนอข่าวนะรายการที่เป็นเรียลลิตี้มวยไทยแบบเนี้ย
นะ
ค่ะ
นะฮะก็มีเข้าชิงรางวัลที่เป็นแบบ อะไรนะชิง หมวดซีรีส์อ่ะหมวดซีรีส์ยอดเยี่ยมประมาณนี้
อืม
เมื่อสักครู่ผมเห็นมีรูปหนึ่งต้องย้อนกลับไป ย้อนกลับไปรูปที่ยืนกัน4คนน่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเห็นแล้วสะดุ้งเลยเนี่ยคนขวาตอนแรกนึกว่าไอ้เบรนแดน ร็อดเจอร์นะดูแบบตอนแรกอะ
เออ
ร็อดเจอร์มายังไงวะอ๋อไม่ใช่
เออค่ะอยู่นะแต่เขาตัวหนากว่า
นะเขาพอดูจริงๆมันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่แวบแรกก็เอ๊ะเบรนแดน
ค่ะ
ร็อดเจอร์เหรอ
อืม
ท่าทางก็เอาเรื่องเหมือนกันนะร็อดเจอร์เนี่ยนะฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา